ตารางการซ้อมนะครับเราสามารถที่จะ ปรับระดับของมันได้ ตามขีดความสามารถที่เรามีอยู่มันไม่ได้มีการบีบเค้นว่าคุณต้องใส่ให้เต็มที่คุณต้องเร็วให้เต็มที่คุณต้อง ให้มันเกินขีดความคาดหมายมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เพราะฉะนั้น เมื่อได้รับตารางการฝึกซ้อมมาแล้วขอให้ทำความเข้าใจกับตารางว่าตารางการซ้อมนั้นให้มีวัตถุประสงค์ที่จะให้เราซ้อมเพื่ออะไร ต้องทำความเข้าใจนะครับแอดมินเองนี่อย่ารำคาญแอดมินนะครับ การซ้อมวิ่งที่มีคนมาคอยจู้จี้จุกจิกกับเราอะ หาไม่ได้หรอก หาไม่ได้หรอกครับ ยิ่งเขาจู้จี้กับเรามากเท่าไหร่แสดงว่าเขาใส่ใจกับเรามากขึ้นเท่านั้นยิ่งเขาจู้จี้กับเรามากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เราพัฒนาได้ดีมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งมันจู้จี้เรามากเท่าไหร่อาการบาดเจ็บเราจะ มีน้อย นะครับแผนการฝึกครั้งชุดต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับพื้นฐาน ที่ให้เดินตลอดเดินเดินเร็วๆเดินเร็วเดินวิ่งเดินเร็วอะไรตอนนี้วิ่งได้5 กิโลแล้ว ชุดต่อไปของกลุ่มนี้ไม่มีเดินแล้วนะครับ ไม่มีเดินแล้วเพราะว่าเขา test ผ่านแล้วไง เขา test 5 กิโลผ่านแล้วก็แสดงว่ามีใครที่ test 5 กิโลไม่ผ่านมั้งครับ มีไหม มีเหรอ ครูเชื่อว่าไม่มีนะเพราะตารางรูปแบบนี้ครูเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้ว ครูเคยทำเลยนะครับจากคนที่ไม่เคยวิ่งเลย เขาก็สามารถวิ่งได้8 กิโลได้ด้วยซ้ำ และตอนนี้ครูมั่นใจว่าชุดนี้สำหรับคนที่เริ่มใหม่ที่ไปอยู่ในชุดนี้วันนี้วิ่ง5 กิโลได้แน่นอน เห็นไหมครับว่าแค่เดือนเดียวเราก็ทำได้ ไม่ได้ยากแต่คนที่จะต้อง ให้ความใส่ใจมากขึ้นก็คือคนที่อยู่ในชุดของ ต่ำกว่า60และเกิน60ชุดนั้นแหละครับเวลาที่เข้าตารางซ้อมต้องขอให้ระมัดระวัง พักคือพักนะครับพักคือพัก ทำไมครูถึงให้พัก ทำไมถึงครูถึงบ่นเรื่องนี้พวกเราพักแล้วไปแข่ง ร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับหรือว่านักวิ่งของเราเนี่ยเวลาที่เราจะได้รับการพัฒนาได้ จะต้องได้รับการพักฟื้นสภาพนะครับ จ้าจาน เรียกตาเป็นอาจารย์ไปแล้ว เรียกตามจ้า ตารางการซ้อมนะครับตารางการซ้อมเนี่ย ให้ครบ ต้องให้ครบ นะครับวันพักคือพัก กรุณาอย่างยิ่งก็คืออย่าพยายามฝืนไปแข่ง เพราะวันพักคือวันที่จะทำให้เรา เพิ่มสมรรถภาพขึ้น ไม่ต้องเติมข้างหลังนะเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายขึ้น คนเก่งได้เก่งด้วยการพักนะครับ เพราะในวันที่เราพักนั่นแหละคือร่างกายมันสร้างเสริม แต่ที่พวกเราไม่ยอมพักกันเราไปแข่งกันเดี๋ยวไปแข่งเดี๋ยวไปแข่งเดี๋ยวไปแข่งพอร่างกายมันต้องการจะซ่อมแซมเพื่อที่มันจะทำให้มันดีขึ้นมันไม่มีโอกาสทำเลย มันก็ไปเติมในความบอบช้ำความบอบช้ำความบอบช้ำมันก็ช้ำไปเรื่อยๆ ช่วงแรกที่เราทนมันได้เราอาจจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ ก็จะรู้สึกมันดีขึ้น คนที่มาเริ่มเล่นวิ่งใหม่ๆนะครับไม่ใช่คนที่เก่าแล้วนะ คนที่มาเริ่มวิ่งใหม่ๆเนี่ย ในการวางพื้นฐานทางร่างกายในเรื่องของความอดทนพวกนี้จะมีการพัฒนาความอดทนที่ดีกว่านักวิ่ง เก่าๆเนี่ยอย่างน้อย 20% เลยนะ เพราะฉะนั้นนักวิ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้าตารางซ้อมใครก็ได้ เอาตารางซ้อมที่ไหนมาซ้อมก็ได้ยังไงคุณก็ดี คุณก็ยังไงคุณก็ดีประมาณ 2-3 ปีนี่คุณดีแน่นอน แต่สิ่งที่คุณจะเสี่ยงก็คือ หลังจากนั้นน่ะ ใครจะรับผิดชอบได้ว่า จะเป็นอย่างไร การพัฒนาการใช้ออกซิเจนนะครับ ของคนนักวิ่งรุ่นใหม่นะที่เข้าสู่ตารางซ้อม พัฒนา 20% นี่ง่ายมาก แต่พวกเก่าๆที่เคยวิ่งมาแล้วเนี่ยกว่ามันจะได้ทีละเปอร์เซ็นต์ 2% นี่มันจะยาก เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่ให้พัฒนาความอดทนต้อง อดทนกับมัน อย่าใจร้อนกับมัน คือเราอาศัยโอกาสที่เขาให้ 20% นี้ ให้ได้มากที่สุด และการเริ่มก็คือต้องเริ่มจากการวิ่ง ที่ช้า เทคนิคของโซน2ที่กำลังนิยมกันก็มันได้มาจากไหนไกลได้มันก็มาจากการวิ่งช้าวิ่งนานวิ่งไกลนี่แหละ เพียงแต่เราไม่ได้บอกว่ามันโซน2นั่นเอง มันมีมานานแล้ว แต่พวกเราใจร้อนอย่าใจร้อนนะครับและตารางการซ้อมต้องเรียนรู้3อย่าง 1วิ่งอะไร วิ่งอะไร 2เมื่อกำหนดมาแล้วว่าวิ่งอะไรคือมีกำหนดรูปแบบมาแล้วว่าจะต้องวิ่งอะไร อันที่2คือจะวิ่งอย่างไร เราต้องรู้ว่าเราจะต้องวิ่งอย่างไร อันที่3สำคัญมากคือ ทำไมเราต้องวิ่งอย่างนั้น หรือว่าวิ่งอย่างนั้นแล้วเราได้อะไร3ตัวนี้คือเป็นหลักเลยนะครับในการซ้อมเป็นหัวใจของการซ้อมที่ทุกวัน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 เราต้องทบทวนกับมัน ตัวนี้คือโค้ช3ตัวนี้แหละคือครูที่จะสอนเรา นะครับส่วนครูอีกคนนึงมีครูอีก2คนเองนะคือครูตัวเนี้ยที่เราจะต้องเรียนรู้กับมันครูคนที่2ที่เราจะสอนเราก็คือตัวเราเองฉะนั้นการวิ่งทุกวันต้องเรียนรู้ร่างกายตัวเองต้องรู้จักการปรับวิถีของตัวเองเช่นปรับจังหวะการหายใจมันเหนื่อยมากไปเรียนรู้ว่ามันเหนื่อยแบบนั้นเราจะแก้ไขกับมันยังไง ครูสอน ก็ไม่มีประโยชน์ ต้องปรับในขณะที่เรากำลังเหนื่อย เช่นปรับหายใจสั้นขึ้นปรับหายใจเป็นจังหวะมากขึ้นปรับหายใจให้มันเข้ากับจังหวะ9จะ3 9 4 9ก็อะไรก็ได้ตามแต่ที่ขีดความสามารถเรามีอยู่ ผ่อนความเร็วลงไหมปรับจังหวะก้าวไหมก้าวยาวขึ้นไหมหรือก้าวสั้นลงไหมสิ่งเหล่านี้คือการเรียนรู้ร่างกายที่เป็นครูซึ่งเราจะต้อง ทำกับมันทุกวัน ไม่ใช่แค่บอกว่าวันนี้คุณดินให้วิ่ง10 กิโลฉันก็ไปวิ่ง10 กิโลโดยที่ฉันไม่รู้เลยว่า10 กิโลนั้นฉันจะต้องวิ่งอย่างไร และทำไม วิ่งแบบนั้นแหละฉันได้อะไรขึ้นมาซึ่งแต่ละอย่างมันแตกต่างกันคุณดินเคยพูดเสมอว่าเช่นการให้ไปซ้อม10 กิโล10 กิโลช้าทั้ง10 กิโลไหม10 กิโล5 กิโลแรกเร็ว5 กิโลหลังช้าไหม10 กิโลแรก10 กิโลวิ่ง2 กิโลแรกเร็วอีก6 กิโลวิ่งต่อเนื่อง สม่ำเสมออีก2 กิโลเร็วหรือ10 กิโลนั้นวิ่งความเร็วเหนื่อยหอบตั้งแต่กิโลแรกถึงกิโลสุดท้ายเห็นไหมมันมีวิธีการหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนกัน แต่ได้ผลต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าตารางการซ้อมนั้นให้ซ้อมอะไรและให้ซ้อมอย่างไรด้วย วัตถุประสงค์ของการฝึกซ้อมคุณบอกแล้วคุณแบกเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงให้เช่นตอนแรกสร้างพื้นฐานความอดทน 2ฝึกในเรื่องของความเร็วระยะ ซึ่งความเร็วระยะเนี่ยจะทำให้เรากะเกณฑ์ในเรื่องของการใช้พลังงานได้เราจะได้รู้จังหวะการวิ่งของเราได้เราจะได้รู้ว่าจังหวะการวิ่งแบบนี้ความเร็วเราได้เท่าไหร่ เมื่อเรารู้ว่าเราวิ่งพยายามความพยายามหรือความเร็วที่เราวิ่งขนาดนี้เรารู้ว่าเราวิ่งอัตราความเร็วเท่าไหร่ใช้พลังงานเท่าไหร่เราก็จะสามารถบริหาร ได้ครบระยะทางเป้าหมายที่เราต้องการไม่ว่ามันจะเป็น10 กิโล20 กิโลหรือมาราธอนเองก็ตามเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้จังหวะของตัวเองให้ได้ ต้องรู้ไง รู้อะไร รู้ตัวเอง ต้องเรียนรู้จากตัวเอง ไม่มีโค้ช ที่เก่งที่สุดในโลก ไปกระซิบข้างหูนะครับ มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเรียนรู้ร่างกายตัวเราเองบอกให้เลยนะครับต่อให้เป็นโค้ชระดับโลกก็ตามเขาก็ไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของนักกีฬา 100% หรอก อาจจะเรียนรู้ได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ใช่มันเป็นอย่างนี้แต่การเรียนรู้ 100% นั้นเป็นไปไม่ได้ นอกจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นเมื่อลงสู่สนามซ้อมไปแล้วลงสู่สนามซ้อมหรือสนามแข่งขัน โค้ชเป็นศูนย์ทันที โค้ชคือตัวเราเองละ ที่จะต้องรับรู้เพราะฉะนั้น 1การบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้น1เกิดจากตารางซ้อมที่ไม่เหมาะสม2การใช้ตารางซ้อมที่ไม่เหมาะสม3สนาม4สภาวะอากาศ5อุปกรณ์6ภาวะบีบเค้นทางจิตใจซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากไอ้โค้ชนี่แหละ ที่ทำให้บาดเจ็บ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ใครเป็นคนควบคุมครับ ตัวเราเอง เราเป็นคนควบคุมเองหมดเลยนะครับแต่เรามักจะโทษอะไรโทษตารางซ้อมเป็นปีศาจร้าย ตารางซ้อมไม่เกี่ยวเลยนะเพราะเราไปหยิบเข้ามาใช้ไง โทษรองเท้า ทั้งที่รองเท้าใครเป็นคนเลือกซื้อ ก็เราโทษสนาม ฮะเอานั่งแล้วเหรอ ไม่นาน <laughs> ไม่นานแล้วเอาได้นั่งได้ครับนั่งได้โทษสนามถามว่าโทษสนามโทษได้ไหม โทษสนามได้ไหม ก็เราเป็นคนเลือกเอง โทษอากาศได้ไหม ก็เราก็เลือกนะ เราก็เป็นคนเลือกอุปกรณ์เราก็เป็นคนเลือกอ่ะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างอยู่ที่ ตัวเราเองครับโค้ชมีบทบาทให้กับนักกีฬาแค่ 40% ในขณะการวางแผนการฝึกซ้อมนะครับในขณะที่วางแผนการฝึกซ้อม <laughs> เขากำลังควบคุมตาเขาอยู่ <laughs> ใครมีประเด็นสงสัยเรื่องตารางซ้อมไหมครับ ถ้าใครอยู่ยาวหมายถึงว่าไม่แพ็คกระเป๋าออกจากบ้าน ชุดนี้จะไปถึงมาราธอน ครูให้สิทธิ์ถึงมาราธอน ทราบไหมครับว่าเวลาที่ครูจัดวัดใจขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าครูจัดฮาฟกับมาราธอนเนี่ยคนเต็มนะ แต่ชุดนี้ครูจะให้โอกาสว่าให้เขาซ้อมจนถึงมาราธอนได้เลย แต่ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าแอดมินบอกเสมอ แอดมินมาบอกเสมอ ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเขาจะแพ็คกระเป๋าออกเองครับ <laughs> ทนเอาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็พอเราจัดระบบมันได้เราเรียนรู้กับระบบมันได้ มันจะง่ายเลยครับตารางซ้อมไม่ได้ยากเลยมันอยู่ที่ตัวเราเองครับที่เราจะหยิบมันมาใช้ นะครับแล้วก็การที่อยู่ในแคมป์วัดใจมันมีรูปแบบของการฝึกซ้อมซึ่งเป็นระดับเป็นลำดับเป็นขั้นตอน ที่เขาเรียกว่าเหมาะสมพอสมควรอยู่แล้ว ออกไปซ้อมเองมันก็สเปะสปะยังไม่มีใครคอยที่จะเตือนให้เรามาใช้เวลาในการมาออกกำลังกาย มีแอดมินมันจะคอยจี้อยู่เนาะ ส่งการบ้านหรือยังเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่นะอันนั้นมันไม่ใช่นะ เอาผลแข่งมาใส่รายงานผลซ้อมไม่ได้นะคือยังดีเห็นว่ามีคนมาจี้เรามันก็ทำให้เราสร้างวินัยในการฝึกซ้อมให้กับตัวเองได้แต่ถ้าไปออกไปซ้อมเองปั๊บนี่วันนี้ซ้อมก็ได้ไม่ซ้อมก็ได้ ฝนตกก็ไม่ซ้อม รถติดก็ไม่ไปอะไรสารพัดเรามีข้ออ้างได้หมดแต่ตรงนี้เรามีข้ออ้างไม่ค่อยได้ไงเพราะแอดมินหลายคนค่อนข้างจะดราม่า ฮะ <laughs> ไม่ที่บอกว่าแอดมินดราม่านี่ไม่ใช่อะไรหรอกแอดมินเขาคาดหวังแล้วก็เขาใส่ใจสูงมาก นะครับแอดมินชุดนี้เป็นแอดมินเขาเรียกว่าแอดมินรุ่นใหม่ ซึ่ง เขากำลังเรียกร้องที่จะให้ครูจัดสัมมนาผู้ฝึกสอน เขาคงคิดว่าครูเก่งอะ แต่ครูจัดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับครูจัดไปครั้งหนึ่งแล้วได้ ครูผู้ช่วยประมาณ40คนแต่เดี๋ยวครูจะจัดอีกเดี๋ยวต้องของงบประมาณท่านประธานไปจัดสัมมนาให้กับผู้ฝึกสอนสักครั้งหนึ่งเพื่อจะเขาจะได้มาดูลูกบ้านเขาได้เต็มที่หน่อย เพราะตอนนี้กำลังใน inbox ของแอดมินกำลังเถียงกันเรื่อง interval อยู่ นะครับเดี๋ยวค่อยเรื่อง interval มันคุยยาว แต่เดี๋ยวพวกเราเวลาที่พวกเราซ้อมทีมแอดมินเขาจะค่อยๆสอดให้สอดให้ใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้นะครับอย่าเร่งรีบเร่งอย่างเดียวอย่ารีบเร่งอย่างเดียวทุกอย่างอยู่ที่ร่างกายของเราเป็นตัววัดขีดจำกัดนะครับใครสงสัยอะไร ใครสงสัยอะไรไหมครับ ไม่เกี่ยวหรอกคนเยอะแอดมินน่ะแอดมินต้องจับเขามารวมสิ ใช่ไหม เพราะว่าเว็บกลุ่มวัดใจกลุ่มอื่นเนี่ยเขารวมกันได้ดีมากเลยแล้วรวมกันไม่ใช่รวมกันแค่วิ่งนะฮะตอนนี้เขารวมกันไปจนถึงขนาดเขาจะจับคู่แต่งงานกันแล้วอ่ะ ทุก <laughs> ฮะ ครูว่าใครวะ <laughs> ทำไมมันจิ๊ดก๊าดกันน่าดูเลย ตั้งแต่สร้างกลุ่มวัดใจมานะครูสามารถที่จะสร้างครอบครัวใหม่ๆได้เลยทุกกลุ่มวัดใจเลย แต่กลุ่มวัดใจกลุ่มนี้ ยังไม่เห็นแววอ่ะ <laughs> แล้วหมอม่อนยังไม่เห็นแววเนาะ มีแต่แอดมินนะกลุ่มนี้มีแต่แอดมินที่กำลังสร้างความรักอยู่ <laughs> โปรแกรมซ้อมนะครับ พรุ่งนี้จะเริ่ม พรุ่งนี้เริ่มโปรแกรมซ้อม ทำใจไหม สู้ไหมครับ ครูได้ยินแล้วครูมีความสุขนะครับเพราะว่า บางทีบางอย่างที่เราให้กันบางคนเห็นว่ามันง่ายไงคือมันให้กันง่ายๆแล้วบางคนก็ไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งตรงนี้แต่บอกเลยนะครับว่าการเขียนตารางการซ้อมมันไม่ใช่แค่เอาปากกามาขีดเท่านั้นนะครับและยิ่งการเขียนตารางการซ้อมที่มีคน ที่มีขีดระดับความสามารถที่แตกต่างกันนะแล้วเราต้องเขียนเพื่อเวทให้ได้ ใกล้เคียงที่สุดอ่ะนั่นค่อนข้างจะยากมากเพราะว่ามันจะต้องมีในเรื่องของค่าเบี่ยงเบนอะไรสารพัดเลยที่เราต้องเอามาประเมิน เพื่อให้มันอยู่ในขีดกลางๆคือคนที่เก่งกว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าโปรแกรมมันอ่อนมันนิ่มคนที่ขีดความสามารถที่น้อยกว่าก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งกร้าวเกินไปมันทำร้ายตัวเขาเองเกินไปตรงนี้มันยาก แต่พูดถึงไม่ต้องแบ่งในกลุ่ม60กับ60ขึ้นกับ60ลง เพราะกลุ่ม60ที่ครูเคยทำกลุ่ม60ลงอ่ะ เขาพัฒนาจนเหลือ40กว่าได้ไงเพราะฉะนั้นเอามารวมกันในกลุ่มอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้ามารวมในกลุ่มปั๊บไอ้กลุ่ม60ขึ้นตายเลย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่มีขีดความสามารถพัฒนาขึ้นมาต้องบอกกับแอดมินเพื่อขอย้ายกลุ่มนะครับ อย่าอยู่แต่กลุ่มเดิมนะ ชีวิตฉันจะอยู่แต่ในกลุ่มของพวกเดิน5นาทีวิ่งเร็วเดินเร็ว5นาทีไม่ได้เมื่อพัฒนาขึ้นมาเป็นวิ่ง5กิโลได้แล้วนะครับของกลุ่มแรก ตอนนี้เป็นนักวิ่งเต็มตัวแล้ว เมื่อเป็นนักวิ่งเต็มตัวแล้วจะเข้าสู่โครงการแล้ว ก็ต้องทำใจแล้วว่า ไม่ได้ฟุ้งฟิ้งแล้ว ต้องทำใจแล้วนะครับ เพราะเชื่อว่าผ่านหมดแอดมินผ่านหมดไหม5กิโล มีส่งการบ้านไหม มีไม่ส่ง4 คน น่าสงสารแกเนาะ ติดตามแกบ้างว่าแกไปไหนคือแกอาจจะไปวิ่งอยู่นะ
แต่ตอนนี้ ประกาศหาตัว
อ๋อคือแกอาจจะไปวิ่ง5 กิโลอยู่ตั้งแต่วันเมื่อวานใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้แกยังวิ่งไม่ครบ คือเราต้องแอดมินต้องตามนะครับ เดี๋ยวกูจะไปเขาหินซ้อนกูจะไปหาพื้นที่ที่เขาหินซ้อนกูจะจัดสัมมนาสำหรับระดับล่าง หมายถึงระดับพื้นฐานแต่เน้นในเรื่องของ ปฏิบัติ ล้วนๆเลย นะเดี๋ยวครูไปดูพื้นที่ก่อน นะครับเราจะมาประกาศใครสมัครให้ทันนะ เพราะสัมมนาครูเต็มเร็วมาก นะครับแต่ว่าครูจะจัดพื้นฐาน3 ครั้งจะเป็นสัมมนาสำหรับ คนเริ่มคนวิ่งกลุ่มระดับวิ่งใหม่ๆแต่ครูจะเน้นเรื่องของปฏิบัติเลย ทฤษฎี บทความอ่านได้หาได้เยอะแยะครับแต่การปฏิบัติมันไม่มีใครสอน แต่ว่าถ้าเป็นโครงการวิ่งวัดใจไอ้วิ่งกับเพื่อนที่เรารักอันนั้นค่อนข้างจะเข้มข้นนิดนึงมันมีหลายรูปแบบที่จะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นที่จะต้องมีความสมบูรณ์อยู่ นะครับโอเคใครมีประเด็นสงสัยครูมั่ง มีไหมครับใครจะถามอะไรไหม แมว แอดมินว่าไง ทำสิครับ มีใครทำการบ้านเสร็จแล้ววันนี้
ที่วิ่งกับครูเมื่อกี้นับไหมครับ หรือว่าไม่เกี่ยวกัน
ไม่วันนี้วิ่งอะไร
เร็ว
เมื่อกี้มีเร็วไหม โอเควันนี้คุณยกผลประโยชน์ให้ไหม เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องมีโปรแกรมไง
มีแอโรบิก
พรุ่งนี้ว่ายน้ำแอโรบิกป่ะ ใช่ไหมพรุ่งนี้ว่ายน้ำแอโรบิก40 นาที โอเค งานถ้างานวันจันทร์พักนะ ไว้พักอีกวันหนึ่ง
วันอังคารก็ตารางค่ะ
ว่าราคาตารางใหม่ ก็มีสิก็นี่ไงช้าสลับเร็ว วันนี้ว่ายน้ำใช่ไหม
คนใหม่แต่ว่าคนเก่าคนอื่นไม่ของคนใหม่พรุ่งนี้เขาไม่มี
เอาเหรอ มาขอดูหน่อยดิว่าแสดงว่าคุยกับแมวผิด ครูเข้าใจผิดอ่ะ
วันจันทร์มีจ็อก200
วันจันทร์จ็อก
อันนี้60ขึ้น60ลงครับ
200
อันนี้
อ๋อ
อันนี้ของคนเก่าครับ แต่ว่าของคนใหม่วันนี้ไม่มีตาราง
เมื่อวานเนี่ยหน้าใหม่อ่ะของหน้าใหม่ที่ว่าวันเมื่อวานพัก วันนี้ให้ทำอะไรครูบอกว่าว่ายน้ำหรือแอโรบิก
ไปน้ำแอโรบิกใช่ไหม โอเค
แล้วพรุ่งนี้ครับ
โอเคงั้นถูกละพอจบ พรุ่งนี้พักนะครับของกลุ่ม
60
6ไม่ใช่สิกลุ่ม
ขาใหม่
ขาใหม่อะ
วันนี้ว่ายน้ำพักว่าย
วันนี้ว่ายน้ำไงวันนี้ว่ายน้ำแอโรบิก40 นาที ว่ายน้ำแอโรบิกนะครับอย่าไปซีเรียสกับมัน เปิดเพลงเต้นอยู่ในห้อง ไม่จะยากเลยนะอะไรก็ได้นะ เต้นไปดิ ชกลมก็ได้ ครูขอแค่40 นาทีต่อเนื่องเท่านั้นเองโอ้ยมีหลายคนเลยซีเรียสมากเลยอ่ะ ต้องไปหาครูสอนแอโรบิกต้องไปว่าไม่ต้องเนี่ย นี่ก็แอโรบิกนะเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับชกลมก็ได้ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องต่อเนื่องไงอย่าหยุดเท่านั้นเอง คุณต้องการให้เกิดกระบวนการไหลเวียนของเลือด ให้มันสูบฉีดขึ้นมาเท่านั้นให้หัวใจมันมีการทำงาน คุณต้องการพัฒนาในเรื่องของออกซิเจน พรุ่งนี้พัก ใช่ไหมวันนี้100 จาก 100เฮ้ยวันนี้ว่ายน้ำแอโรบิก
คืออันนี้ของว่ายน้ำแอโรบิกนี่ของคนใหม่ของคนที่เป็น
ชุดใหม่ไงใช่วันนี้
คนหน้าใหม่นะไม่ได้
เฮ้ยคนหน้าใหม่วันนี้
โอเค
ก็พรุ่งนี้คุยให้พักไง
พรุ่งนี้พักวันจันทร์นะครับ
แล้ว วันจันทร์มาเริ่มตารางไง
เอาจะเริ่มจาก
ครับ แต่ถ้าใครหาตารางไม่เจอตรงนี้มี
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ละ โอเคโอเคนะครับใครสงสัยอะไรไหมเดี๋ยววันนี้ครูจะกลับไปเขียนตารางซ้อมให้ ไม่ไปประชุมละ พอดีกูมีประชุมที่สส ไม่ไปละ ตอนบ่ายใครไปดูหนังกับพี่เสืออย่าลืมไปดูนะครับวันนี้เรื่องอะไร Fast Girl ป่ะ Fast Girl มันมาก
หนังดีครับ
หนังดีหนังดี Fast Girl เข้าไปฉายที่วิ่งกับเพื่อนที่เรารักที่ซีดารีสอร์ท มีทั้งซึ้งมีทั้งอะไรสารพัดเลยที่เขาเจอกัน นะครับก็ถ้าใครมีโอกาสก็ไปลองไปดูนะครับลองไปดูกันนะไม่มีใช่ไหม นี่จะทำเสื้อวัดใจกันป่ะเนี่ย คะ
ทำเสื้อรุ่นค่ะ
จะทำไหมทำเสื้อวัดใจรุ่นนี้ไหม
ทำค่ะ
ถ้าสนใจนะไม่ถ้าสนใจ ก็ไปส่งความเห็นกันในกลุ่มสินะครับจะส่งความเห็นกันในกลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้ทีมงานเขาจัดการให้ ทำตอนนี้แหละครับทำตอนที่มันมี300กว่าคนนี่แหละ เพราะเดี๋ยวสักพักมันจะเหลือ50แต่ครูเชื่อว่ามันผ่านชุดนี้ไปแล้วเนี่ย คงไม่หายแล้วล่ะ
39,000
คงไม่หายละ39,999 บาท ของชมรมยังไม่ได้ให้ใช่ไหม ของชมรมยังไม่ได้ของคุณดินยังไม่ได้ให้
ของชมรมอีก10,000คุณดินอีก10,000ไม่ใช่ครับ
สงสารครูแล้วครูไม่มีรายได้
ตกลง5,000คือ5,000
โอเค ให้5,000เหรอ5,000 5,000โอเคเอาเขาไม่ถามเราสักคำเลยว่าจะให้เราจ่ายตังค์5,000แต่ทำบุญทำเถอะครับทำบุญทำเถอะเงินมีโอกาสหาได้ เรายังมีชีวิตอีกยาวนานเพราะเราเป็นนักวิ่ง ครูห่วงเรื่องนอนนะครับ โกรทฮอร์โมนหลั่งตั้งแต่หมายถึงว่าหลั่งเขาหลั่งอยู่แล้วล่ะแต่ว่าการที่เขาจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดเนี่ยอยู่ในช่วง สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง แต่โกรทฮอร์โมนจะทำงานได้ดีต้องอยู่ในภาวะของการหลับสนิท โกรทฮอร์โมนมีบทบาทสำคัญถ้าสำหรับเด็กก็คือสร้างการเจริญเติบโตแต่สำหรับพวกเราคือการซ่อมแซม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ นอนให้ไวนิดนึงนะครับไม่ต้องทำตามแบบครูนะ ครูไม่ค่อยมีไม่ค่อยเป็นเวลามากนักบางทีครูอยากจะโพสต์ตอนไหนมันอารมณ์มันเขียนได้แต่นะเพราะบทความที่ครูเขียนมันเป็นบทความที่เขียนสด มันไม่ได้เขียนแห้งแล้วก็แช่ไว้หรือบางทีครูก็เอาบทความเก่าที่ครูเขียนเอามาลงให้อีกครั้งหนึ่งแต่แก้ไขให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นแต่ถ้าเป็นการเขียนแล้วครูจะเขียนสดแล้วก็ส่งเลยซึ่งบางทีก็ มีปัญหาเหมือนกันเวลาที่ส่งไปแล้วมันหายอ่ะ แล้วจะให้กลับมาเขียนเหมือนเดิมมันเขียนไม่ได้ <laughs> อารมณ์อยากจะเขียนนั้นมันเขียนได้เป็นแผ่นๆเลยนะตอนนี้ครูก็ติดค้าง มติชนอยู่ ให้เขาให้ครูส่งต้นฉบับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนน่ะ ถึงเดือนนี้ครูยังไม่ได้ส่งเลยอย่าลืมนะเพราะเก็ตบุ๊คครูออกสนับสนุนด้วยนะ เราคงมีกิจกรรมดีๆร่วมกันอีกนะครับเพราะว่าครูคิดว่าการกิจกรรมที่มันเป็นเรื่องของการแบ่งปันนะ เรา ถ้าเราช่วยกันทำมันจะส่งเป็นผลเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับอ่ะ ไม่มีอะไรถ้าใครไม่มีอะไรแล้วก็ วันนี้ขอบคุณมากที่มาฟังและขอบคุณที่มาร่วมรถไฟสายบุญกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปอ่ะ ไปฝั่งนู้นเลยถ่ายรูปน้องเสื้อสีฟ้าไม่ต้องขยับไปไหนนะลูกอยู่ตรงนั้นด้วย